ตามตำรานั้นมีผิดกันอยู่บ้างคือเทศตามตำราเราคอยฟังคอยจดจำส่วนมากกันเทศเรื่องราวนั้นเรื่องราวนี้ปลายศรัทธาเนี่ยอธิบายศรัทธาไวแล้นจ,จนเป็นสายยาวเหยียดเห็นวิทยาความเพียนเพียนยังไงบ้างอธิบายไ้จนกิน่งหนึ่งแ้นงหนึ่งนี่จบเรียกว่าจะได้กันหนึ่งไม่จิก็ต้อง ติดตามป้าหรือไงมียกตัวอย่างเช่นศรัทธาวิยะเป็นต้นมันก็เป็นกัน,นแล้วที่นี่จิตมันก็ไม่ค่อยจะได้ปรากฏผลในขณะที่ฟังอะไรนาะในครั้งพุทธการท่านแสดงธรรมท่านฟังให้ได้ผลในปัจจุบันด้วยให้ได้ผลในวาระต่อไปคือน,นำไปคอ นําไปเป็นข้อคิดเพื่อระพูดปฏิบัติในส่วนที่จะพึงปฏิบัติในวาระต่อไปด้วยที่ท่านแสดงตากฏผลประจักษ์ก็เข้ากับหลักธรรมที่ท่านว่าการแสดงธรรมได้รับอน,นิสงส์ห้าอย่างคือได้รับผลห้าประการด้วยกันคือผู้ ผู้ฟังรมฟังทมย่อมจะได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังนี่เป็นข้อข้อที่สองสิ่งใดที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจชัดจะได้เข้าใจสิ่งนั้นชัดนี่ข้อสามจะบรรเทาความสงสัยเสืยอได้คือเราเคยเข้องใจในเรื่องอะไรเรนนี้เวลาท่านอธิบายไปเกี่ยวนืงกับสิ่งนั้นๆที่เรากำลังข้องใจอยู่เราก็เข้าใจข้อสี่ จะทำความเห็นให้ถูกต้องได้คือความเห็นตามธรรมดามันเฟ้ปีงเกียวก็หลักธรรมอยู่เสมอแล้วก็จะทําความเห็นนั้นให้ถูกต้องได้นในสี่ข้อนี้ก็เป็นขแหนงของข้อที่ห้าซึ่งเป็นข้อสําคัญห้าจิตผู้ฟังย่อมผ่องใสนี่เป็นหลักสำคัญมากเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งในการฟังธรรม ภิจิตที่จะผ่องสายได้จิตต้องมีความสงบในขณะนั้นไม่ได้คิดเรื่องอะไรทั้งหมดนอกจากอารมณ์ธรรมที่ท่านกําลังแสดงเข้าไปสัมผัสภายในจิตใจของของเราแล้วรับรู้กันโดยเฉพาะเฉพาะเฉพาะในขณะนั้นจิตทําหน้าที่อันเดียวมีความรู้สึกมีความรับรู้อยู่กับบทธรรมที่ท่านแสดงไม่มีอารมณ์อนใดเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ต้องเป็นความสงบขึ้นมา เมื่อจิตมีความสงบแล้วย่อมมีความผ่องใสขึ้นภายในตัวเองจิตที่ไม่สงบก็หาความผ่องใสไม่ได้ยิ่งจิตวุ่นวายมากมายเท่าไรก็ยิ่งเป็นการสั่งสมความเศร้าหมองความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่ตนมากมายขึ้นเพราะฉะนั้นการฟังธรรมที่เกี่ยวกับให้ได้รับผลประโยชน์นั้นควรตั้งใจคือความรู้สึกของเราไว้เฉพาะตนนี้เท่านั้น เราไม่ต้องส่งจิตออกไปภายนอกแม้ส่งมาหาผู้เทศคือเราตั้งความรู้สึกไว้ภายในตัวของเรานี้ไม่ว่าจะให้อยู่ในจุดใดก็ตามไม่สำคัญสำคัญที่อยู่ในตัวบวของเราเป็นความรู้สึกอยู่กับตัวนี่เชื่อตั้งจิตไว้ถูกต้องแล้วเพื่อรับธรรมในขณะที่ท่านแสดงเมื่อเราตั้งจิตไว้เช่นนั้น ไม่ไปคาดไปหมายไม่ไปปรุงไปแต่งเรื่องอะไรหรือท่านจะเทศเรื่องอะไรอย่างนี้มีความรู้อยู่โดยเฉพาะแล้วเราการรับเอาโดยเฉพาะเฉพาะในขณะที่ท่านแสดงไปเท่านั้นไม่ต้องปฏิความหมายอะไรมากมายกลกองในขณะที่ฟังจิตย่อมได้รับความสงบจิตที่มีความสงบย่อมเป็นความสุขขึ้นในขณะที่ฟัง นี่เป็นผลที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะที่ฟังเทศในครั้งพุทธก,การส่วนมากท่านได้รับอย่างนี้เพราะผู้เทศก็เทศตามหลักความจริงซึ่งมีอยู่กับตัวเราทุกคนท่านจะเทศเรื่องราวอะไรก็ตามมันเกี่ยวโยงกันกันกบตัวของเราเพราะเรื่องภายนอกกับเรื่องภายในคือตัวของเหล่านี้มันเป็นเรื่องคล้ายคลึงกัน พูดทางโน้นก็ถูกกับตัวของเราทางนี้พูดเรื่องอะไรก็ถูกกับเราแม้จะพูดเรื่องสัตว์เรื่องบุคคลเรื่องหญิงเรื่องชายเรื่องอะไรก็ตามจะเกี่ยวโยงเข้ามาถึงตัวของเราซึ่งเป็นมุนเหมือนกันฉะนั้นสัตธรรมจึงมีอยู่ทั่วโลกคําว่าสัตธรรมก็คือทุกข์สมุท,ทยัยเรื่องของกิเลสทุกข์ก็คือผลของกิเลสที่ผิดขึ้นมามรรคคือการประพฤติปฏิบัติตนเองในทางที่ดีที่ชอบด้วยกาวาจาใจ นิโรธคือการระงับดับความกวนกวายและทุกข์ทั้งหลายเสียได้ด้วยการปฏิบัติที่ถูกต้องดีงามนี้ใน4ี่อย่างนี้มีอยู่กับทุกคนเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องทุกข์กับสมุกไทยนี้เด่นมากในสัตว์ในบุคคลเพราะยังไม่มีช่องทางไม่มีอุบายไม่มีสติปัญญาที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ออกได้ ด้วยเหตุนี้เองผู้ที่ถือศาสนากับผู้ไม่มีศาสนาประจำตนเลยนี้แม้จะเป็นมนุษย์เหมือนกันก็ตามความได้เปรียบเสียเปรียบจะผิดกันอยู่มากมายก่กองความได้เปรียบคืออย่างไรผู้มีศาสนาก็คือผู้มีเครื่องยึดของใจมีหลักใจมีจะมีธรรมเป็นเครื่องยึด พอใจก็ต้องมีที่พึงร่างกายก็ต้องมีที่พึงถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับเรือนกายเรือนใจเรือนกายได้จกสิ่งอาศัยภายนอกเช่นบ้านเรือนอาหารเครื่องนุ่งหม่มเหล่านี้เป็นต้นเป็นที่อาศัยของใจชวนธรรมคือคุณงามความดีทั้งหลายซึ่งเป็นอารมณ์หรือเป็น นามธรรมนี่เป็นที่ยึดของใจเป็นอารมณ์ของใจใจมีหลักยึดคือธรรมธรรมเป็นที่พึ่งของใจชื่อว่าเป็นผู้มีที่พึ่งทั้งสองอย่างคือมีทั้งทาง,ทงกายมีทั้งทาง,ทงจิตใจนี่ผู้สรุปความนองแล้วผู้ที่มีาศาสนาเป็นเครื่องยึดของใจ ชื่อว่าเป็นผู้ได้เปรียบกับผู้ไม่มีศาสนาชเชลยเพราะผู้ไม่มีศาสนาชชเชลยนั้นก็ชักจะแน่ใจไปในทางที่ว่าความสำคัญทางจิตใจไม่มีนามธรรมที่จะเป็นสาระสำคัญเพื่อจิตใจไม่มีมีตั้งแต่ด้านวัตถุที่เป็นที่ยึดของ กายและทั้งของใจด้วยใจจึงมีความสนใจไปกับด้านวัตถุโดยหาจุดหมายปลายทางไม่ได้วัตถุพาเจริญก็จิตใจก็เข้าใจว่าเจริญวัตถุพาเสื่อมจิตใจก็เสื่อมโลกจ,จะเจริญก็หมายถึงวัตถุมีความเจริญขึ้นเช่นตึกรามบ้านช่องโลกเสื่อมก็คือสิ่งเหล่านี้เสื่อมไป การทำมาหาเรื่องชีพไม่สะดวกสบายก็ก็เรียกว่าโลกมันเสื่อมไปส่วนจิตใจไม่ได้คํานึงว่าเสเื่อมหรือเจริญอย่างไรเมื่อจิตใจไม่มีศาสนาแล้วต้องเสื่อมอยู่วันยั่งค่าแต่ผู้ไม่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเป็นเครื่องวัดจึงไม่ทราบว่าจิตใจเสจเื่มอมหรือเจริญยังไงเพราะจิตใจยิ่งตามด้านวัตถุเสื่อมหมดไม่มีโอกาสที่จะทราบได้ว่าโลกนั้นมีอยู่สองโลกโลกภายในโลกภายนอก ด้านวัตถุและนามมาทาคือจิตใจไม่มีทางทราบได้ทราบได้แต่ด้านวัตถุอย่างเดียวจึงถือเอาเรื่องของโลกคือด้านวัตถุนั้นเป็นความเจริญของทงั้งทางร่างกายความเป็นอยู่และทางจิตใจใจจึงประยึดไปถือกับสิ่งนั้นจนไม่ทราบว่าอะไรเป็นที่พึ่งของใจมีด้านวัตถุเท่านั้นแล้วก็หาจุดหมายปลายทางไม่ได้หาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้เพราะเอาด้านวัตถุเป็นสาระด้านวัตถุเป็นที่พึ่งของใจ เมื่อถึงคราวจะเป็นจะตายขึ้นมาเจ็บไข้ได้ป่วยเช่นร่างกายของเราทุดโทมเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นมากเพราะใจของเราอยู่กับร่างกายเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นตัวของเราทั้งหมดไม่ได้เข้าใจว่าจิตเป็นจิตกายเป็นกายแต่เพียงอาศัยกันอยู่เท่านั้นความรู้สึกไม่ได้เป็นเช่นนี้จึงเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายมากกว่าคนที่มีธรรมภายในใจคนนี้ที่มีาศาสนาเป็นเครื่องยึดภายในใจเพราะใจไปอยู่กับวัตถุ ใจไปอยู่กับโลกโลกพาจเจริญก็จเจริญโลกพาเสื่อมก็เสื่อมคือวัตถุพาจเจริญก็จเจริญสังคมพาจเจริญก็ว่าจเจริญสังคมจะเดือดร้อนเพียงไรก็ตามเมื่อสังคมนิยมอย่างนั้นก็ถือว่าโลกจเจริญทั้งๆท,ที่เดือดร้อนอยู่ด้วยสังคมที่โลกนิยมนั่นแหละเพราะความนิยมกันนี้มันนิยมได้ทุกแง่ทุกมุมอะไรอไรก็ตามนิยมกันได้หมดขอแต่ความชอบใจมีในอันใด อันนั้นจะดีไม่ดีไม่คำหนึง่งถือเป็นความชอบชอบเป็นความถูกต้องดีงามเป็นความเจริญขึ้นมามีเรื่องของวัตถุเป็นเช่นนี้แล้วจิตใจก็หาหลักยึดไม่ได้ตลอดไปจะเป็นคนรู้คนฉลาดแหลมคมขนาดใดก็ตามจะเป็นผู้มีฐานนะดีเพียงไรก็ตามหรือยากจนเพียงไรก็ตามจะต้องหาหลักยึดไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะไม่มีอะไรเป็นหลักยึดนอกจากวัตถุผู้ที่มีวัตถุมากมายเป็นหลักยึดนั้นก็ยึดในทางที่ผิดถือว่าสิ่งนั้นเป็นเราสิ่งนั้นเป็นของเราเสียหมดร่างกายก็เป็นเราอะไรเป็นของเราเสียหมดส่วนเราจริงๆมองไม่เห็นเพราะไม่ได้สนใจไม่รู้ไม่เข้าใจนี่จึงจเจริญก็จเจริญแบบลอยๆแบบตามความสาคัญมันหมายไปเฉย แต่เวลาความเสื่อมนั้นเสื่อมจริงๆเสื่อมพนาจิตใจเกิดความเดือดร้อนจริงๆจนกระทั่งผลสุดท้ายเอาตัวไปไม่รอดหาหลักนึดอะไรยไม่ได้ทั้งนั้นวุ่นไปหมดทั้งบ้านทั้งเรือนวัตถุสิ่งของเงินทองก็เลยกลายวุ่นไปตามๆก,กันกับใจที่วุ่นดวงนั้นนี่ผิดกันอย่างนี้คนที่มีศาสนากับคนไม่มีศาสนาผิดกันที่ตรงนี้ที่เราแ,แยกออกมาถึงคนที่นับถือพุทธศาสนาจะพ่ออย่างยิ่งผู้ปฏิบัติศีลธรรม มีกิจตภาวนาเป็นต้นจัดแปกต่างกันอยู่มากมายกายกองกับผู้ถือศาสนาทั่วๆไปและผู้ไม่ถือศาสนาเลยเพราะเหตุไรเพราะศาสนาท่านส,สอนหลายชั้นหลายภูมิชั้นใดควรที่จะปัดปดฏิบัติภูมิใดที่ควรจะปฏิบัติทำขั้นใดท่านก็สอนเช่นคนยังไม่เคยรู้จักการทําบุญให้ฐานซึ่งเป็นฐานแห่งความดี ในเบื้องต้นท่านก็สอนให้รู้จักการทำบุญให้ทานรักษาศีลนี่นี่ก็เป็นความดีแต่ละอย่างอย่างซึ่งเป็นสาระของใจด้วยกันทั้งนั้นนี่เป็นขั้นหนึ่งของสาระคือหลักใจที่พึ่งของใจและสอนให้ยึดพระพุทธพุทธโธธรรมโมสังโฆนี่ก็เป็นนามธรรมอันเลิศซึ่งเป็นหลักของใจได้เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นก็เจริญจิตตภาวนาเห็นกำหนดพุทโธเป็นต้นไว้ภายในจิตในขณะที่ภาวนาหรือจะไปไหนมาไหนให้จิตมีความะระลึกรู้อยู่กับคําบริกรรมนั้นๆมีพุทโธเป็นต้นก็ชื่อว่าจิตมีหลักยึดอยู่ตลอดไปตามขณะที่ตนะระลึกได้หากว่าจะ คาดเลื่อนไปบ้างเผลอไปบ้างในบางการบางเวลาแต่ก็ยังทราบอยู่ว่าที่พึ่งของใจคือพุทโธเป็นต้นนี่ผิดกันกับคนที่ไม่มีาศาสนาเลยไม่ทราบว่าจะอะไรเป็นที่ยึดเป็นหลักของใจจิตคว้าอยู่ตามโลกตามนกศรตามธานุวัตถุต่างๆกว้างแคบเพียงไรจิตกระจายไปหมดแต่หันตัวจริงไม่ไดน้นี่ผิดกันที่ตรงนี้อันนี้การบําเพ็ญทางจิตใจ ที่เรียกว่สฒนะเข้าไปโดยลำหนักในเบื้องตน้นเราก็กำหนดภาวนาดังที่ว่านี้เพื่อเป็นอารมณ์ของใจเพื่อใจจะได้ยึดทำนั้นเป็นอารมณ์แล้วปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาในขณะที่บำเพ็ญภาวนาที่ท่านเรียกว่าใจสงบพอใจสงบแล้วก็ปรากฏเห็นความแปลกปรา,าดภายในใจของตอนเองในขณะที่ใจสงบเพราะความสงบของใจก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าใจหายยุ่ง ซึ่งเคยยุ่งมาแต่ก่อนด้วยอารมณ์ต่างๆในขณนะนั้นไม่มีอารมณ์อ,อะไรเข้ามารบกวนใจเลยมีแต่ความสงบแน่วแน่แล้วปรากฏเป็นความสุขเย็นใจอ่อนโยนขึ้นภายในจิตใจของตนนี่เป็นเครื่องสะดุดใจอันหนึ่งที่จะใหผ้ผู้ได้รับผลจากการภาวนาของตนนั้นมีแก่ใจมีความกระยิบม,มีความดุดดืม่มในอันที่จะ บำเพ็ญตนให้ปรากฏผลมากขึ้นไปกว่านั้นโดยลำดับทีนี้ความภาคเพียรก็ย่อมมีขึ้นไปโดยลำดับเพราะความพอใจเป็นสาเหตุซึ่งเนื่องมาจากได้เห็นผลเป็นสำคัญใจก็ได้รับความสงบสุขเย็นขึ้นไปเรื่อยๆปรากฏเป็นตัวของตัวขึ้นมาเรื่อยๆต่างจากด้านวัตถุนะแม้ที่สุดร่างกายที่อาศัยกันอยู่ก็ตางใจกับร่างกาย จะไม่เป็นอันเดียวกันเลยในความรู้สึกเด่นชัดขึ้นโดยลำดับว่ากายเป็นอย่างหนึ่งใจเป็นอย่างหนึ่งในขณะที่ใจไม่สงบใจฟุ้งซ่านวุ่นวายกายก็เป็นกายอยู่เช่นนี้แต่เป็นอาการขุงกิจที่แสดงตัวขึ้นมาในทางที่ไม่ดีก็พยายามแก้ไขความไม่สงบของใจซึ่งเป็นความวิปริตผิดปกติธรรมดา จนกระทั่งจิตก้าก็สู่ความสงบได้ก็เห็นชัดเจนว่าความกำรอบของจิตเป็นเช่นนี้การระงับดับความกำริบได้ด้วยบทธรรมหรด้วยวิธีการเช่นนี้เป็นอย่างนี้ผลปรากฏเป็นความสง,ส,สงบสุขขึ้นมาเพราะวิธีการที่ถูกต้องเช่นนี้นียอมเห็นได้ชัดมนีเป็นขั้นหนึ่งหนึ่งที่อธิบายมาถึงเรื่องสรรณะของจิตคือจิตสร้างที่พึ่งสําหรับตัวเองพูดง่ายพูดกันอย่างนี้ สร้างที่พึ่งภายนอกก็ได้สร้างเต็มสต,ติกำลังความสามารถมาโดยลําดับเช่นสร้างบ้านสร้างเรือนตึกรามบ้านช่องสร้างที่อยู่ที่อาศัยปัจจัยอะไรหามาเพื่อบํารุงรักษาร่างกายให้เป็นไปตามความจําเป็นที่ท่าต้องการซึ่งมีอยู่ทั่วโลกดินแดนจะหลีกเว้นกิจการงานนี้ไปไม่ได้นี่เป็นความจําเป็นเกี่ยวกับเรื่องร่างกายนี้ความจําเป็นที่เกี่ยวกับด้านจิตใจก็บําเพ็ญดังที่กล่าวมานี้ใจ ก็ได้สั่งสมความดีอันเป็นสาระของตนขึ้นโดยลำดับๆจนกระทั่งสาระสำคัญกับใจนั้นแยกกันไม่ออกปรากฏได้อย่างชัดเจนว่านั่นเป็นนั่นนี่เป็นนี่จิตเป็นจิตน่ะเมื่อได้แยกถึงขนาดได้ทราบชัดว่าจิตเป็นจิตแล้วจิตต้องเด่นจิตต้องชัดเจนภายในตัวเองจากสิ่งทั้งหลายไม่เป็นอันเดียวกัน,นเมื่อเราพยายามสร้างความสงบของจิตให้มาก เช่นไรความแสดงออกของจิตในอาการต่างๆเราก็จะทราบไปในขณะเดียวกันว่าแสดงออกในทางถูกหรือทางผิดถ้าเป็นทางผิดก็รีบแก้ไขทันทีถ้าเป็นทางถูกก็ส่งเสริมให้มีความเย็นขึ้นด้วยอุบายเช่นนั้นเช่นนั้นนี่คือการสร้างฐานของจิตการสร้างที่พึ่นของจิตด้วยอำนาจแห่งธรรม รือด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดีทั้งหลายมีกิจกะภาวนาเป็นต้นสร้างโดยลําดับพิจารณาแยกแยะออกให้เห็นชัดเจนจิตมีความเกี่ยวเนื่องมีความสัมผัสสัมพันธ์มีความติดพันกับสิ่งใดพยายามแยกสิ่งนั้นกับจิตแยกจิตกับสิ่งนั้นเทียบเคียงกันให้ได้สัดได้ส่วนจนเป็นที่เข้าใจด้วยเหตุด้วยผลแล้วปล่อยวางกันเข้ามาเป็นลําดับ ยิ่งเป็นการสร้างจิตให้มีความแน่นหนามั่นคงแก่ตัวเองขึ้นเป็นท่านชั้นนี่มีเป็นเป็นอย่างนี้การสร้างจิตแล้วสร้างเท่าไรสติปัญสร้างด้วยสติปัญญาสร้างมากเท่าไรสติปัญญายิ่งแตกฉานเฉละียวฉลาดรอบตัวทันกับอาการของจิตท,ที่แสดงออกจะไปหลงในแง่ใดมุมใดแม้ที่สุดความคิดความปรุงของตนหลอกลวงตนด้วยวิธีใดก็ทราบ ก็ใช้สติปัญญาตามตน้นหรือแก้ไขความจอมปลอมของสังขารคือความคิดปรุงต่างๆหรือสัญญาความหมายต่างๆอันเป็นเรื่องหลอกลวงตนเองนั้นให้หายไปโดยลําดับลําดับมีแต่สติปัญญาเป็นเครื่องกรานกรองสิ่งเหล่านี้อยู่โดยสม่ำเสมอจิตก็ยิ่งแนบแน่นเข้าไปมีหลักฐานมั่นคงเข้าไปเป็นท่านชั้น นอกจากนั้นแล้วยังจะสามารถทราบในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตนรอบด้านเฉพาะอย่างยิ่งคือขันห้านั่นขันห้ามีอะไรขันห้านี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะตามหลักธรรมดาของสามัญทั่วไปแล้วขันห้ากับเรามันเป็นอันเดียวกันขันห้ากับคนมันเป็นอันเดียวกันคนกับขันห้าเป็นอันเดียวกันแยกกันไม่ออก ใจกับขันห้าจึงเป็นอันเดียวกันแยกกันไม่ออกเพราะไม่สนใจจะแยกเห็นไรถึงไม่สนใจจะแยกเพราะไม่รู้วิธีจะแยกวิธีจะแจกวิธีจะที่คลายสิ่งนี้ให้ทราบตามความเป็นจริงของมันเมื่อมีสติปัญญาขึ้นมาโดยลำดับตามครูอาตามอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนและตามวิธีการเราที่เคยบําเพ็ญมา เราก็มีทางทราบได้โดยลํำดับเพราะฉะนั้นเรื่องขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาทั้งขา,านิีอย่างนี้จึงไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยของสติปัญญาที่จะแยกแยะให้เห็นตามความจริงของมันตามที่มันมีจริงอยู่โดยลําพังของมันเองนอกจากเราไปยึดถือมันเท่านั้นให้เห็นอาการเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนว่าเป็นอาการหนึ่งๆเท่านั้นอันใดจะตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ตามธรรมชาติของมันเช่นรูปประขันของดอก รูปขันแสดงอาการผิดวิปริตผิดธรรมดาไปอย่างไรเช่นเจ็บที่นั่นปวดที่นี่ขึ้นมาเราก็ทราบว่ารูปขันอันนี้มีความผิดปกติจึงสร้างทุกขเวทนาขึ้นมาจากความผิดปกติของตอนนั้นการสร้างทุกขเวทนาขึ้นมาก็เป็นเรื่องของธาตุของขันที่เขาแสดงตัวของเขาต่างหากเราเป็นแต่เพียงผู้รับทราบ ความผิดปกติของร่างกายและความแสดงขึ้นแห่งทุกขเวทนามากน้อยไม่ลหลงไหลไปตามอาการของมันที่แสดงขึ้นจะเป็นทุกขเวทนามากน้อยเพียงไรก็ทราบชัดว่าน,นั้นคือทุกขเวทนาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานั่นสัญญาจะสําคัญมั่นหมายว่าเราเจ็บที่ตรงไหนปวดที่ตรงไหนว่าอันไหนเป็นเรามันก็แก้กันด้วยปัญญาอีกเช่นเดียวกัน สุดท้ายสังขารที่ปรุงขึ้นมาเจ็บที่นั่นที่นี่มันก็ไม่มีพิษมีสงสัญญาที่หมายว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็ไม่มีพิษมีสงเพราะสติปัญญาครอบหัวมันอยู่แล้วเนี่ยหรือวิญญาณก็เพียงรับทราบตัวนั้นมันก็ดับไปดับไปเวทนาที่มันปรากฏขึ้นมันก็มีทางที่จะดับไปของมันเช่นเดียวกันมันจะปรากฏขึ้นมากน้อยเพียงไรก็มีทางที่จะดับตามความปรากฏของมันซึ่งเป็นคู่กันเนี่ย สุดท,ท้ายก็ทราบกันได้อย่างชัดเจนคือทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งสังขารทั้งวิญญาณอันเป็นอาการทั้งห้านี้ว่าเป็นสิ่งหนึ่ง,หน,งหนึ่งต่างหากจากใจที่เป็นธรรมชาติของตัวเองแยกแยะก,กันได้โดยลำดับนี่คือการสร้างที่พึงสร้างหลักให้แก่จิตใจอันไหนที่เป็นสิ่งจอมปลอมจะมีมากน้อยเพียงไรแทรกสินอยู่ภายในใจปัญญาสามารถแยกแยะคลี่คลายออกได้หมด โดยลําดับลาดับตามอํานาจของสติปัญญาที่มีกําลังไม่หยุดยั้งในการคลี่คลายในการแยกแยะสุดท้ายก็กระจายไปหมดไม่มีจึงใดที่จะกระแทรกถึงจิตใจได้แม้แต่จิตแท้เองซึ่งมีกิเลสอันสําคัญแทรกอยู่ภายในนั้นก็ยังสามารถทราบได้อีกไม่เพียงแต่ขันห้าซึ่งเป็นของหย,ยาบๆเท่านี้แม้แต่จิตอริลสที่ละเอียดที่สุดซึ่งไปนอนจมอยู่ภายในจิต ไม่อาจาที่จะมองเห็นตัวได้เลยปัญญาก็สามารถสอดแทรกแยกออกได้จนไม่มีอะไรเหลือกระจายออกไปตามธรรมชาติของมันสติปัญญากันกรองออกให้หมดเหลือแต่จิตที่หมดจดบริสุทธิ์ล้วนล้ๆนั่นแหละคือที่พึ่งของใจอันเอกไม่มีอันใดที่จะเอกยิ่งไปกว่านี้แล้วพระพุทธเจ้าถึงทำขั้นเอกก็คือถึงทำขั้นนี้แหละขั้นที่ซากฟอก สิ่งที่จอมปลอมทั้งหลายเป็นมลทินทั้งหลายทั้งหยาบทั้งกลางทั้งละเอียดออกจากจิตใจโดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดเหลือนี่แหละคือที่พึ่งอันเอกไม่มีที่พึ่งใดในโลกนี้จะเสมอเหมือนจิตที่ได้สร้างที่พึ่งให้ตนเองโดยหลักธรรมชาติไม่พึ่งอะไรทั้งนั้นเป็นที่พอพอใจเป็นที่พอตัวนี่แหละคือเมืองพอเมื่อถึงเมืองพอนี่แล้วไม่ต้องพึ่งอะไร ส่วนธาตุขันก็พึ่งอาศัยกันไปตามการตามเวลาทั้งๆท,ที่เราก็ทราบได้อย่างชัดเจนด้วยปัญญาของเราว่าอาศัยกันไปตามการตามเวลาเท่านั้นเท่านั้นส่วนความดีของเราที่สร้างมามากน้อยเพียงไรตั้งแต่การให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนามารวมตัวเข้ามาสู่ที่จิตใจเป็นเครื่องแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีงามสิ่งที่เป็นมลทินที่เรียกว่าบาปท,ทั้งหลายออกหมดจากใจด้วยความดีทั้งหลายเหล่านั้น สุดท้ายก็เหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนล้วน่นคำว่าบุญก็หมดปัญหาไปจริงคำว่าบาปก็หมดปัญหาไปเพราะใจเลยแล้วจากคำว่าบุญซึ่งเป็นตัวสมมุติอันหนึ่งในทางที่ดีและจากคำว่าบาปซึ่งเป็นตัวสมมุติอันหนึ่งในทางท,ที่ที่ต่างในทางที่ไม่ดีหยิดหมูนตัวเป็นกลางเข้าถึงธรรมชาติที่กลางเรียกว่ามัชฌิมาในหลักธรรมชาติ อันเป็นผลเกิดขึ้นมาจากมัชฌิม,มาปฏิปทาที่เป็นทางดําเนินนี่สุดท้ายกับปฏิปทาอันเป็นตัวเหตุมีสมาธิติเป็นต้นก็ทรงจิตให้ถึงความบริสุทธิ์เป็นมัชฌิม,มาในหลักธรรมชาติของตนเป็นธรรมอันเอกนี่คือที่พึ่งอันเอกซึ่งเกิดขึ้นได้หรือได้มาจากการประพฤติปฏิบัติธรรมมีศาสนาเป็นหลักอันใดภายในจิตใจ เพราะฉะนั้นคนที่ถือศาสนากับคนไม่นึนับถือศาสนาคนปฏิบัติธรรมกับคนไม่ปฏิบัติธรรมจึงมีความผิดทันอยู่มากมายและได้เปรียบกันดังที่กล่าวมาฉันขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนบรรดาที่เป็นลูกศิษย์ทั้งหลายได้นำปพินิพิจนาเพื่อคลี่คลายสิ่งเหล่านี้ให้เห็นตามความจริงของตนคำว่าที่พึ่ง ไม่ว่าจะขั้นใดก็ตามอันเกิดจากคุณงามความดีจะเป็นสมบัติของท่านทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญมาแล้วแต่ผู้เดียวไม่มีผู้ใดจะมาแบ่งสรรปันส่วนไปได้เป็นก็ตามตายก็ตามความดีอันนี้แลจะเป็นเครื่องสนับสนุนให้เราไปเกิดในสถานที่ดีคติที่งามการแสดงธรรมก็เห็นมาสมคกวรจึงขอยุติเพียงเท่านี้